สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวลำโพงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางช่อง FahKaPug ก็กำลังจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟเที่ยวกันแบบไปเช้าเย็นกลับกันเลยค่ะ ทางการรถไฟนะคะ เขาได้มีจัดรถไฟนำเที่ยวขบวนพิเศษขึ้นมาค่ะ ให้เราสามารถนั่งรถไฟไปเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โดยไปแบบไปเช้าเย็นกลับกันได้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็เปิดให้เราเนี่ยจองมาเที่ยวกันได้เฉพาะช่วง สาม เดือนนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวา แล้วก็เดือนมกราค่ะ โดยที่เราจะต้องจองตั๋วล่วงหน้ามาเท่านั้นนะคะ รถไฟจะออกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตอน หกโมงเช้าค่ะ เราก็เลยต้องเตรียมตัวตื่นกันตั้งแต่เช้ามืดนะคะ แล้วก็ขับรถมาจอดไว้ที่สถานีรถไฟที่หัวลำโพงได้เลยค่ะ
เราอยู่บนสะพาน
รถไฟที่เขาเปิดให้จองก็จะมีทั้งแบบแอร์แล้วก็แบบพัดลมเลยนะคะ ซึ่งเราก็จองแบบแอร์มาไม่ทันค่ะ ก็เลยได้มานั่งแบบพัดลมกันนะคะ ก็นั่งรับลมเพลินๆค่ะ ได้ feel แบบ slow life กันเลยทีเดียวค่ะ เช้าๆแบบนี้ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวเช้ามาค่ะ บนรถไฟเขาก็จะมีตู้เสบียงสำหรับให้เราซื้ออาหารแล้วก็นั่งทานได้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนเดินไปดูกันค่ะ แต่ว่าตู้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยจะอยู่ช่วงท้ายๆของขบวนรถไฟเลยค่ะ ก็เลยต้องเดินไกลนิดนึงเพื่อไปที่ตู้เสบียงกันนะคะ เดินมาถึงกันแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของตู้เสบียงนะคะ เขาก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งทานข้าวอยู่ในนี้ได้เลย ที่สำคัญคือแอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ
ชาเย็นแก้วหนึ่ง
บางก็นะครับ ว่ารถก็มีแรงเอียง นะครับมีแรงเอียงแรงกระชาก
อันนี้ก็จะเป็นสถานีที่เราจะมุ่งหน้าไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีจุดจอดของแต่ละสถานีด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่ตู้เสบียงกันนะคะ เพราะว่าจุดตรงที่เรานั่งอะค่ะ มันเป็นตู้รถไฟพัดลมแล้วแดดเริ่มออกก็ ร้อนแล้วนะคะ เราก็เลยมานั่งห้องเสบียงมีมีแอร์แล้วก็ซื้อขนมกิน ก็จะมีที่นั่งมีโต๊ะให้นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณยี่สิบนาทีนะคะเอ้ยไม่ใช่สิ ประมาณเออประมาณสักยี่สิบนาที ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแปดนาที ประมาณเก้าโมงครึ่งเราจะถึงจุดแวะจุดแรกนะคะ ที่เขาจะให้เราไป เอ่อเป็นจุดชมวิวอะค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนป่าสักแล้วนะคะ เขาจอดให้เราลงมาถ่ายรูป เดี๋ยวให้ดู โห
ก็สอนท่าลงแล้วบอกให้นั่งก่อน
เออเนี่ยนั่งแล้วก็นั่งแล้วก็ลงอ่ะ
แม่นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเอาตูดนั่งก่อน
อ่าตัวนั่งก่อนโอเคลงได้
โอเค มา
ลงได้แม่มาเฮ้ยสบายสบายเฮ้ยฝั่งนี้ไม่มีคนเลย
เออตรงนี้ไม่มีคนเลย
มาเรามาถ่ายรูปตรงนี้มา
เอาตูดนั่งพี่จอยแล้วก็หย่อนขา
พี่จอยไม่ต้องตัวนั่งพี่จอยสูง
อ่ะ
พี่จอยกระโดดลงมาเลย
อ่ะถ่ายถ่ายหน่อยนี่แกไปยืนรอแล้ว
รอละ
โอ้โห
ย้อนแสงป่ะ
เหลือเกิน
เออ โอ้สวย ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่หัวรถไฟกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึง
ชุมชนโคกสลุง
สถานี โคกสลุงนะคะ เขาก็จะมีพวกของโอท็อป ขายอยู่บริเวณริมทางรถไฟเลยค่ะ ยายปุ้ยมาถึงก็ได้เลยนะคะ
ไม่เม็ดนี้หายากด้วย
กระถินเหรอ
ค่ะเม็ดกระถิน
อันนี้คืออะไร
ข้าวปลาแห้งเดี๋ยวเราเราไปนั่งกิน ไปนั่งกินตรงไหนเนี่ยซื้อข้าวปลาแห้งมานั่งกิน ซื้ออะไร ซื้ออะไรได้ โอ้โห
เอาน้ำอ้อยแก้วหนึ่งจ้ะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงที่ จุดจอดนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้ว ก็จะต้อง อยู่ที่นี่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอะค่ะ ประมาณบ่ายสามครึ่งเราถึงจะกลับนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะ อยู่นี่ถึงบ่ายสามครึ่งก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเขามีอะไรให้เราเที่ยวบ้างค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้น รถตัวหนอนกันค่ะ ไปเที่ยวในเขื่อนนะคะ ค่ารถตัวหนอนก็อยู่ที่คนละสามสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นทางเดินที่เรากำลังจะไปขึ้นรถตัวหนอนนะคะ อันนี้เป็นจุดซื้อตั๋วรถตัวหนอนนะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่าใช้เวลาไปกลับหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ราคาสามสิบบาทค่ะ เด็กราคาสิบบาทนะคะ อันนี้ก็รถตัวหนอนที่เดี๋ยวเราจะกำลังจะนั่งไปกันนะคะ โอเค ได้แล้ว ไป เราได้ตั๋วแล้วค่ะ
เขื่อนป่าสักงามตะการสูงตะงานของพระยาเดินธงจุดน้ำพึ่งไก่เนื้องามมากเหลือทุ่งทานตะวันชมพิพิธภัณฑ์บ้านโป่งมะนาวสวัสดีครับ
หลังจากที่เราออกจากเขื่อนค่ะทุกคนเราก็นั่งรถตู้นะคะ คนละเจ็ดสิบบาทค่ะ โดยเขาจะพามาที่แรกก็คือที่บ้านกล้วยไข่นะคะ แล้วก็ที่ที่สองจะเป็นที่ไร่ทรัพย์ประยูรค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งทานตะวันของบ้านกล้วยแอนด์ไข่แล้วค่ะ แต่ว่าน้องเริ่มเหี่ยวคอตกกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะลงมาถ่ายรูปกันนะคะ เมื่อกี้เรานั่งรถกอล์ฟจากด้านหน้าเข้ามาข้างในค่ะ
อันนี้จะเป็นที่ที่สองนะคะ ก็คือที่ไร่ทรัพย์ประยูรค่ะ เรามาแวะกินข้าวกันที่นี่นะคะ
หิวหิวซื้อนมให้น้องหน่อย
ไปซื้อนมให้น้องไหนไหนนมอ่ะ
น้องหิว
ดูดิดูทำหน้าดิ
กี่บาทอะแม่
สิบบาทอ่ะซื้อซื้อนมให้น้องหน่อย
แม่มีสิบบาทปะ อ๋อหมูกินอะไรอะคะ
ไหนกินแล้วครับ
หมูกิน
หมูกินผักเหรอครับ ผักหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ไง
พี่มีอีกไหมผัก
นี่ไง
มีแค่นี้เหรอ
กี่บาทคะ
สิบบาทเหรอ
สิบบาทอ่ะอย่าเพิ่งรู้มันน่ารักนะ
สิบบาท แล้ว
เนี่ยเหมือนไอ้จันเลยเนี่ยดิ นี่เหมือนไอ้จันเลย
มาขอขอแล้วโอ้ย
เหมือนไอ้จันเลย มันน่ารักนะแบบนี้ดูดิดูหางดินี่แม่แม่มาดูหางดิ
หางกระดิกหางกระดุกกระดิก
ดิกดุกดิกดุกดิกเหมือนไอ้จันเลยเนี่ย
ทำตัวเหมือนหมาเลย
ดุกดิกดุกดิกดุกมันน่ารักนะ
อ่ะอ่ะ
อ่าสะมันสะอาดนะกินผักอ่ะ
และที่สุดท้ายที่เรามาแวะนะคะ ก็จะเป็นอควาเรียมค่ะ ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของเขื่อนป่าสักเลยนะคะ วันนี้ก็หมดทริปที่เราเที่ยวที่เขื่อนป่าสักโดยรถไฟกันแล้วนะคะ ก็ยังไงฝากทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้กดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนกันอีกค่ะ รายละเอียดการจองรถไฟขอทิ้งไว้ให้ทุกคนท้ายคลิปนะคะ สามารถแคปหน้าจอไปดูกันต่อได้เลยค่ะ